ทดสอบคุณภาพนะครับก่อนจะส่งคุณสุนีจังหวัดตราดนะครับสั่งสามขาจิ๋วสีเหลืองมาหนึ่งตัวทดสอบไปก่อนจัดส่งครับรอบนะครับเรี้ยสบัตดิข้ามือคห้รอบนะครับ โอเคผ่านนะครับสินค้าทดสอบคุณภาพเรียบร้อยนะครับไม่ห่วงเรื่องคุณภาพลูกค้าอุ้นตังเรียบร้อยเดี๋ยวทางร้านจะส่งให้อย่าลืมชมคลิปสนค้างก่อนเล่นนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับกำหมัดครับให้เหมือนเราจะชชกมวยนะครับกำหมัดนะครับต่อมานะครับนิ้วโป้งมาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับนะครับทีนี้เราจะจับบูมแมลงนะครับ จับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับแบบนี้นะครับโคนเล็บโคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับจะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมแมลงมาให้ติดตังมือเลยครับหากข้อมือขึ้นนะครับตั้งศอกให้ศอกให้ตั้งฉากขนาดกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปลาลูกดอกนะครับ กอนขว้างนะครับจับมหลวมนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกวงก่อนความรู้สึกล้มหลวมไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปลาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้ข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการคว้างสบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สบัดให้ขมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมแมลรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่ากว้างออกตัวแนวน้อยแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับโอเคครับ